สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับเข้าสู่ช่อง YouTube ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ Unbox หรือเปิดกล่องสุ่ม Vanguard ยี่ภาษาญี่ปุ่น ชุด VG-G-BT สิบเอ็ด นะครับ วันนี้หนึ่งชุดก็จะมีอยู่ สิบหก ซองต่อหนึ่งบล็อก อันนี้ผมก็จริงอันนี้ก็มาหลายปีแล้วสี่ห้านะสามสี่ปีแล้วแต่ว่าอันนี้ผมอันนี้ผมได้มาตอนลดราคาแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจก็เลย จะมาลองเปิด ว่าผมจะได้สุ่มแล้วจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับแล้วผมเนี่ยก็อยากจะได้ จี อาร์ ตัวนี้ไม่ก็ใบนี้ครับผม นี่โอเคเราลองเรามาเปิดกันดีกว่า เดี๋ยวขอแกะพลาสติกแป๊บนึงครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็แกะเสร็จแล้ว นี่จะเป็นตัวหน้ากล่องนะครับ จะมีชินเพ่ของเรากับตัวร้ายประจำภาคนี้นะครับ นี่ นี่เป็น triple rare อยู่หน้ากล่อง นี่ก็อยากได้เหมือนกัน แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า rate ของพวกชุดนี้ก็จะเป็น triple rare หนึ่งบล็อกก็สามใบ double rare ก็สองห้าห้าใบครับผม โอเค มาเปิดกันดีกว่า มีอยู่สิบหกซอง เปิดยังไงวะอันนี้ นี่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีใบบอกว่า list ในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับตรงนี้อ๋อชุดนี้พิเศษตรงที่ว่าเราจะได้ sleeve แถมอยู่ในกล่องเลย อยู่สิบใบต่อซองอันนี้นะครับ sleeve ที่แบบหาซื้อไม่ได้ เอ๊ะหรือหาซื้อได้ปะไม่แน่ใจแต่ก็นี่แหละ ได้แถมมาแล้วต่อมานี่ ข้างละแปดใบนะ เอ๊ะ ข้างละแปดซองนะครับผม มา เริ่มเปิดทีละซองดีกว่า ซองที่หนึ่งนะครับวันนี้ ผมว่าจะได้ของดีแล้วแต่เริ่มต้นนะ จะได้แบบดวงดีไหมนะดวน อันนี้จะเป็น clan Dark Irregular ครับ อันนี้ clan นุบาธามะ อันนี้ก็ clan คังเงโร่ อันนี้ clan เกียร์โคนิเคิล clan เกียร์โคนิเคิล clan เกียร์โคนิเคิลแล้วจะได้เป็น เฮ้ย ทุกคน ผมได้ จี อาร์ เฮ้ย จี อาร์ จี อาร์ ออกตั้งแต่ซองแรกเลยทุกคนเห็นไหมบอกแล้วซองนี้โอ้สัมผัสนี่คือแบบนูนๆเลยอะสมแล้วที่เป็น จี อาร์ วันนี้อยากได้เนี่ยได้แล้วหนึ่งบล็อกจะมี จี อาร์ แค่ใบหนึ่งนะครับ เอ้ยไม่แน่ใจนี่ผมไม่แต่ส่วนใหญ่จะยังยังแบบจะมี จี อาร์ แต่ว่าบางกล่องก็ไม่มีเหมือนกันส่วนใหญ่จะมีแค่ triple rare สามใบแล้วก็ double rare ห้าใบแต่ จี อาร์ บางกล่องออกบางกล่องก็ไม่ออก บางกล่องออกอาจจะออก เอส จี อาร์ เลย แต่นี้ก็ได้ได้ จี อาร์ แล้ว ถือว่าคุ้มครับ อันนี้ราคาผมก็ได้มาตอนเซลล์ด้วย ถือว่าดีเลย อ่า เปิด เปิดซองแรกก็คือของดีเลยนะฮะ ต่อไปซองที่สองมีซองแรกเองเนี่ยเก็บเก็บการ์ดกันเดี๋ยวเป็นรอย นี่แกะแค่นี้ กรรไกรผมก็ไม่มีนะ <laughs> ต้องใช้มือนี่นะ นี่ Dark Irregular อันนี้จะเป็นคางเงโร่ เกียร์คอนิเคิล Dark Irregular คางเงโร่และสุดและ Dark Irregular และไปสุดท้ายเป็น อันนี้เป็น double rare นะครับ ของเกียร์คอนิเคิล โอ้สองสองซองก็คือเจอของดีเลยนะฮะสองใบนี้ โอเค นี่อันนี้ rare เก็บตรงนี้ อันนี้ common ต่อไปเกิดเปิดทีละฝั่งนะครับ ซองที่สาม โอเค ชิบละ แกะไม่เคย ดีๆนะดิ มาอันนี้เป็น Genesis นะครับ Dark Irregular Gear Chronicle นุบาธรรมะ Dark Irregular อันนี้ก็เป็น Dark Irregular สุดท้ายเป็น เฮ้ย double rare triple rare ออกแล้ว สามซองแรกนี่คือ โอ้โห สามซองแรกนี่คือแบบ ของดีนั่นเลย นี่ได้เป็น triple rare ใบแรก ของเรานะครับเป็นของแคนคางเงโร่ Blade Master อะไรที่อย่างนี้แหละจำชื่อไม่ได้แต่จำได้ว่ามันคือตัว Blade Master ร่างที่สอง โอเคต่อไปเป็นซองที่สี่หวังว่าจะไม่เจอ หวังว่าจะเจอ ของดีๆเหมือนกัน อยากได้ triple rare ใบเนี้ย หน้าหน้ากล่องอยากได้ใบหนึ่ง ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ได้ จี อาร์ ถือว่าคุ้มแล้ว เพราะ จี อาร์ บางกล่องไม่มี นี่เป็น Genesis คางเงโร่ Gear Chronicle Dark Irregular อันนี้ก็ Genesis หุ้ย คางเงโร่ใบนี้ยังไม่จีการ์ดใบนี้ยังไม่มี เป็น rare นะครับแล้วก็ใช้เป็น rare ของ Gear Chronicle โอเคซองที่สี่นี่คือปกติจะชอบเปิดได้แต่แบบเนี้ย แบบ ได้ได้ double rare ได้ rare สองใบ ต่อมาเป็นใบซองที่ห้า การ์ดลอย ก็จริงอยากเห็นจะเปิดด้านหลังก่อน นี่ โอเคการ์ดไม่ใช่เกซีโอเค ด้านหน้า จะเป็นอันนี้เป็น Dark Irregular อันนี้คางเงโร่ Genesis Royal Paladin โอ้ยหายากอยู่เหมือนกัน เปิดมาตั้งนาน เปิดเจอนิดเดียว อันนี้ Gear Chronicle โอ้อันนี้มันคังเงโร่แล้วสุดท้ายเป็น เฮ้ย double rare ของ Royal Paladin สวยเป็นนี่สวยเป็น พี จี ที่ดีมาก ใช้กับพวกสาย Buster Blade สาย Buster พวกนั้นหรืออัลเฟสถ้าจำไม่ผิดนะอืมเพราะการ์ดชุดนี้ก็ออกมาประมาณสี่ปีแล้วมั้งชุดนี้ ของสายญี่ปุ่นออกมานานแล้ว ต่อไปเป็นซองที่เจ็ดปะไม่ใช่ซองที่หกซองที่หกเองรู้สึกดีใจที่ได้ จี อาร์ โอเคอันนี้จะเป็นอิดาอิเลกูล่า Gear Chronicle คางเงโร่ Royal Paladin Gear Chronicle ฮุนุปธรรมะใบนี้ก็ดีเล่นกับสายชิรานุยแล้วแบบมันจะก๊อปชื่อก๊อปอ่าพวกอ่าพวกปาราแคลนอืมเผาเป็นตัวที่ดีมากใช้เป็นอ่า Royal Paladin เป็นคาราจีการ์ดดีการเดียนเป็น rare double rare ไอ้สองอันต่อไปเป็นซองที่เจ็ดฝั่งเดียวเองอืมที่เป็น rare เอาใบใบเดียวอยากได้ใบเนี้ยไม่รู้จะได้ป่ะเอ้เมื่อกี้เห็นอะไรแบบอืมเปิดข้างแล้วรู้สึกไม่ดีอันนี้เป็นเนี้ยเปิดมาซองที่เจ็ดเพิ่งจะเห็นเพิ่งจะได้เห็นอ่า clan Clay Elemental นะครับนี่อันนี้คางเงโร่อันนี้นุปธรรมะเป็นตัวไว้ไงเดมอันนี้น่าจะเป็น Genesis อันนี้คางเงโร่เอ้ยอันนี้เป็นนุปธรรมะอันนี้เป็น Gear Chronicle เป็นตัวทิ้งสไตล์ใหม่ของ Gear Chronicle สำหรับสายเอ่อสายนักสัตว์อ่ะสุดท้ายเป็นอันนี้อ่า rare ของ G Guard ของ Genesis ต่อไปซองที่แปดซองสุดท้ายของฝั่งนี้มาจะได้อะไรดูกัน ฉีกไม่ค่อยดีเลย <laughs> แต่จริงกล่องใหม่มาก ออกมาหลายปีแล้วแต่ทางร้านเขาก็เก็บรักษาดีมาก อันนี้จะเป็น เกียร์คอนิเคิล พี่เสือ อันนี้ Genesis คางเงโร่ตัวเริ่ม Genesis อันนี้ Shadow พลาเอ้ยไม่ใช่ อ่า Dark Irregular Dark Irregular และสุดท้ายเป็น Dark Irregular ครับผม นี่คือ triple rare ของ Dark Irregular เป็นตัวตัวที่ถือว่าเก่งมากอีกตัวหนึ่ง ผมรู้สึกเริ่มไม่ดีแล้ว <laughs> triple rare ที่ไม่อยากได้นะ คือสองใบนี้ อยากได้ใบนี้ อยากได้ตัวหน้ากล่อง หน้ากล่อง ไม่ได้เลย ยังไม่ได้ที มา ต่อไปแถวหนึ่งหวังว่าจะได้ ใบที่สองที่เก้านะฮะ อันนี้เป็น Genesis คังเงโร่ นุบะธามะ Genesis Royal Paladin เฮ้ย นุบะธามะ ใบนี้ผมก็ยังขาดอีกใบหนึ่ง จะครบสี่ใบพอดี เนี่ย ได้แล้ว จบ ต่อไปใบสุดท้าย เฮ้ย double rare ใบนี้ก็อยากได้เหมือนกัน เป็น พี จี แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเอาไว้เล่นจริงนะ แบบเอาไว้สะสมอะ โอ้สวย สีทองทองนะฮะ double rare คู่เลย มาเป็นแพ็คคู่ ต่อไปสองที่เก้าก็คือเริ่มเริ่มดีแล้ว ตอนนี้เหลือ <coughs> triple rare ใบหนึ่งแบบ double rare ใบหนึ่งอย่างละใบละ ฝั่งนี้น่าจะเกลือเยอะสุด ฝั่งนี้คือ ถือว่าดีมาก มา สองที่สิบนะฮะ แกะยากเขียนจริงๆ เออ นี่ นี่ใบแรกก็เป็นรอยัลพาลาดินนะฮะ นี่ Genesis อันนี้ Gear Chronicle คางเงโร่ คางเงโร่ และคางเงโร่ และเป็น อ่า Dark Irregular เป็น rare นะฮะ โอเค ตรงนี้ เอ้ย ฝั่งนี้คือเกลือเยอะ น่าจะเกลือเยอะอยู่ โอเค อันนี้เป็นนุบะธรรมะ เคเอเลเมนทัล ดาอิเล็กคูล่า นุบะธรรมะ เจเนซิส ฮุรอยัลพาราดิน สุดท้ายเป็น อ่า แรของ อ่า ดาอิเล็กคูล่า อันนี้เป็นแรเหมือนกัน ตรงนี้ โอเค ออกไปเท่าไหร่เนี่ย ด่วนต้นนี้กี่ซอง แกะเพลินเชีย เหลืออยู่ กี่ซองหกเอ้ยห้าซอง ห้าซองสุดท้าย ห้าซองสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไร อันนี้เป็น ห้าซองสุดท้ายของบล็อกนี้แล้ว โอเค ใบแรกเป็นนุบะธรรมะ ใบที่สองเป็นคางเงโร่ ใบที่สามเป็น เจเนซิส ใบที่สี่เป็น เกียร์คอนิเคิล ใบที่ห้าเป็นเจเนซิส ใบที่หกเป็น เจเนซิส ใบสุดท้ายอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจเนซิสไม่เอาโอเค ผมได้เป็น ไดอิเล็กคูล่า โอเค เดี๋ยวสี่ซองสุดท้าย เฮ้ยเราหนุ่มฉีกได้ดีอยู่ <laughs> ฉีกแนวยาวแบบนี้นะ ดึงออกง่ายดี ไม่ได้แต้มเลยนะ <laughs> โอเค ใบแรกเป็น คางงิโร่ ใบที่สองเป็นดาอิเล็กคูล่า ใบที่สามเป็นนุบะธรรมะ ใบที่สี่เป็นคางงิโร่ ใบที่ห้าเป็นคางงิโร่ ใบที่หกเป็น อะไรวะเจเนซิส สุดท้ายเป็น เฮ้ย โอ้ทุกคนดูสิ ผมได้แล้ว ผมได้ triple rare ที่อยากได้ หน้ากล่องเลย ไม่กอด โอ้ เป๊ะๆนี่คือทำสำเร็จแล้วฮะ ซึ่งถือว่าดวงดวงโอเคเลย triple rare สุดท้ายได้ตัวนี้ ยิ่งมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นแคนคางเงโร่ อันนั้นก็อันนั้นก็สวย แต่อันนี้ก็คือซื้อเพราะอยากได้บล็อกนี้ซื้อเพราะอยากได้อันนี้ ได้ละ complete mission complete โอเค อีกสองซอง เอ้ยสามซองก็ อะไรก็ได้ตอนนี้ทิปเหรียญ double rare ตัวเดียว ใบเดียว มา มาดูกัน ใบแรกเป็น ทัอ่า Genesis ใบที่สองเป็นคางเงโร่ ใบที่สามเป็น Gear Chronicle ใบที่สี่เป็น Dark Irregular ใบที่ห้าเป็น Gear Chronicle ใบที่หกเป็นคางเงโร่ใบที่เจ็ดเป็น Double Rare บอกมาแล้วง่ายง่ายดีเนาะ เป็น double rare ของ Dark Irregular สวยดีแต่ก็ นะ double rare ก็โอเค จะหวังพึ่ง triple rare จริงใบนี้ผมถ้าเอาจริงใบที่ไม่อยากได้คือใบนี้ไม่เป็นไร ไปสองซองสุดท้ายแล้ว แต่ถือว่าซองนี้ถือว่าคุ้มสำหรับผมละ Mission Complete นี่เป็น รูปธรรมะ อ่าเป็น Dark Irregular คางเงโร่ Genesis รูปธรรมะ Gear Chronicle และสุดท้ายเป็น Genesis แบบเป็น rare เพราะตอนนี้ก็คือครบแล้วออกครบแล้วตาม rate ห้าใบ สามใบหนึ่งใบจริงอันนี้มันบางบางบล็อกไม่มีแล้ว ไปสองสุดท้าย ก็จะเป็นก็จะได้แค่ rare นะฮะ เพราะว่าหนึ่งซองอะจะได้ rare อย่างน้อยสองใบ มีอยู่เจ็ดใบได้ rare สองใบเป็นอย่างน้อย โอเค ใบแรกก็เป็นรอยัลพาลาดิน ใบที่สองเป็น Gear Chronicle ใบที่สามเป็น Dark Irregular ตัวเริ่ม ใบที่สี่เป็น Dark Irregular ใบที่ห้าเป็น คางเงโร่ใบที่หกเป็น นุปธรรมะเกสีแล้วก็สุดท้ายเป็น เฮ้ย double rare คางเงโร่ นี่แสดงให้เห็นว่า double rare ผมได้หกใบ หมายความว่าบางที ที่จริงแล้ว rate อาจจะมีแค่ห้าใบ มีแค่ห้าอาจจะมีห้าซองแต่ซองได้ดีกว่าตรงที่ว่า ได้หรืออาจจะหกใบวะ จำไม่ได้ มาเอามาหลายปีอะ โอเคครับ รอบนี้ถือว่าไม่เกลือนะ ได้ทั้ง จี อาร์ ที่อยากได้ และก็ได้ triple rare ที่อยากได้ ไม่เกลือเลย โอเคเยี่ยม วันนี้ถือว่าคุ้ม ถือว่าไม่เกลือเยี่ยม อืม โอเคครับงั้น การเปิดบล็อกวันนี้ การเปิดบล็อก Vanguard ชุด VG-G-BT สิบเอ็ด เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น ก็ขอจบการ unbox และการสุ่มเพียงแค่นี้ นะครับ นี่ ตัวนี้ โอเคงั้นก็ขอจบการ สุ่มแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ